ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ คลิปนี้ EP นี้เป็น EP แยกระหว่างนกป่ากับนกต่อสู้กันนะครับผม เป็นการต่อนกที่ทองผาภูมินะครับผมในรอบ2 เดือนกว่าที่ไม่ได้มาต่อนกที่เมืองกาญนะครับผมวันหยุดไม่ตรงกับเจ้าฮาร์ดครับผมก็เลย หนีไปต่อนกโซนชายทะเลมาครับผม วันนี้ก็หยุดตรงกันก็เลยมาต่อนก ที่ทองผาภูมินะครับผมมาช่วงเช้าก็มีฝนตก อากาศไม่ดีนะครับช่วงเช้าๆ ก็เลยขี่รถหาไม้เสียเวลาครับผมซึ่งไม้นี้เป็นไม้2ช่วง 10 โมงนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูบริเวณนี้ครับผม นี่ครับ ซึ่งตอนที่ขับรถมาแล้วนกต่อคันหลังกระบะนะครับผมมีนก ลงกินดินอยู่ทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับผม แล้วได้ยินเสียงนกต่อแล้วก็บินขึ้นกอไผ่เลยครับ เดี๋ยวเจ้าฮาร์ดจะเอาเจ้าก้าวไปใส่ทางด้านโน้นนะครับผมแล้วก็เจ้ามหาดำใส่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าสองใส่ทางด้านนี้นะครับผม นกมีตัวเดียวครับผมเดี๋ยวใส่3ต่อเลย3 รุม 1ครับผมนี่ครับบริเวณเป็นป่าข้าวโพดนะครับผมแล้วก็ นี่ครับดงยาง ไม้ใหม่ครับไม่เคยมา นี่ครับ เสียงกลางลงมาเลยครับ ดูครับผมเดี๋ยวยังไง มาร่วมลุ้นกันนะครับผม จะมีแต้มหรือเปล่า กับนกตัวนี้ครับผม ติดตามกันครับผม หมายสองครับผม ตอนที่มานะครับผมมีนก เสียงเล็ก กลางลงมาเล็กนะครับผมแล้วดูมาก
กลางมาเล็ก
กลางลงมาเล็กแล้วดูมากครับผมนู่นครับลงกินดินแล้วมันก็บินครับขึ้นก่อไผ่ เจ้าฮาร์ดก็เลยเอาเจ้ามหาดำไปใส่นู่นนะครับผมบินเข้าเจ้ามหาดำ
ตอนแรกจะติดมหาดำแล้วเดี๋ยวพามาดู <laughs> เพราะผมไม่มีกิ่งใจครับรีบด้วย
กิ่งโดดครับกิ่งโดด
กิ่งโดด นกตัวนี้เข้าใต้ครับเข้าใต้มาเนี่ยครับ
คือพูดง่ายถ้าเข้าไปต้องเหยียบค้อนนะครับผมกอไผ่อะ
ต้องเหยียบแต่ว่ามันคอนมันกระโดดมันเอาง่ายๆคือมันไม่น่าจะติดหรอก เพราะว่าเรารีบเราก็ไม่รู้ว่ามันคอนสูงอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็เข้าเจ้าก้าวครับ
นู่นครับบินจากเจ้ามหาดำนะครับผมเจ้าฮาร์ดก็เอาเจ้าก้าวไปใส่นู่นตามไปหาเจ้าก้าวครับผม แล้วก็สู้กับเจ้าก้าวโอ้พักใหญ่ครับผม แต่เหมือนจะดีดพเนียดครับผม นี่ครับ
ถ้าไม่ใส่อย่างนี้นะครับติดนานแล้วครับตัวนี้มาเร็วติดเร็วแน่นอน
ใช่ครับผม
ดูครับ
นี่ครับกิ่งโดดๆกอไผ่กิ่งเดียวครับผม
อ๋อมี น่าจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวเมียหรือเปล่าบินเลยไม่กล้าออก
นี่ครับผม ซึ่งพอใสครับสู้กับตัวนี้เจ้ามหาดำครับบินวนไปวนมาวนไปวนมา สุดท้ายก็บินไปหาเจ้าก้าวนะครับผม สู้กับเจ้าก้าวพักใหญ่เลย แล้วเจ้าฮาร์ดบอกว่ามีนกกระปูดเข้าครับผม แล้วก็เหมือนจะเป็นนกดีดพะเนียดนะครับผมพอเห็นพะเนียดแล้วดีดถอยออก แล้วก็บินครับ บินมาเกาะต้นไม้ด้านนี้นะครับผม นี่ครับ ซึ่งเจ้าสองอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่ครับไอ้สอง นู่นครับดินอยู่นู่นครับผม เขาบินจากเจ้าก้าวนะครับผมขึ้นกิ่ง ด้านสูงนะครับผมแล้วก็พอไอ้สอง สู่ปุ๊บบินเลาะเลาะเลาะแล้วก็ดีดขึ้นครับผมแล้วก็ลงมาใหม่ สุดท้ายก็คูสู้กันแล้วก็กระโดด ติดจนได้ครับผม นี่ครับ หมายสองช่วง10 โมงแล้วครับผม เดี๋ยวลงมาดูตัวครับผมดุมากครับนกตัวนี้
ต้นโลกมาได้ แล้วพี่ไปไหนอะ
นี่ไง
รีวิวยาวๆ
เดี๋ยว นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ แต้มแรกของวันนี้ของเจ้าสองนะครับผม เดี๋ยวดูครับมีอะไรดีเอ้า มีบัวแต้มครับผม1 จุดแล้วครับ นี่ครับหน้าตา นี่ครับแข่งครับผม นี่ ขนาดปีกหมึกเข้มอยู่นะครับผม ลายถือว่าถี่ยิบอยู่ครับนี่ครับนี่ เอาสอง เอาไหม เอา ใส่ขนอีกแล้วสไตล์มึงเลยแม่ จริงมัน จริงมัน ครับผม แต้มที่118ของเจ้าสองนะครับผม นี่ครับ ส่วนแต้มที่117นี่ เป็นแต้มของ นกป่าโซนชายทะเลนะครับผมผมได้แต้มหนึ่งวันที่ทำคลิป นกในบ้านของลุงวัดนะครับผม หมายแรกแต้มแรกช่วง6 โมงกว่าๆครับผม นู่นครับผมนกป่าอยู่ในป่าด้านนู้นครับผมไอ้สองขันได้แป๊บเดียว บินขึ้นสายไฟเส้นบนแล้วก็ล้อพะเนียดกลับไปกลับมากลับไปกลับมา อยู่พักใหญ่ๆแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวลงมาดูตัวกันครับผม แต้มที่118ของเจ้าสองครับผมตัวนี้เสียงกลางครับลีลาจัดเลยเลาะไปเลาะมานี่ครับลายปีกนกตัวใหญ่อยู่ครับผม เสียงดีเสียงกลมเสียงพออยู่ครับนกตัวนี้ ใส่ขอสวยครับนวลเลย นี่ครับ ลีลาจัดแต่ก็ยังเอามาได้ครับเจอท่าไม้ตายสองครับผม นี่ครับแต้มแรกมาเช้าไม้แรกนะครับผม นกไม่ใช่ตัวไม้เดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผม ไป แล้วครับผม นี่ครับ หมายสอง นกตัวนี้ ดุมากครับผม เข้าเจ้ามหาดำแต่โดนกิ่งบังคับครับวนไปวนมาสุดท้ายบิน ไปหาเจ้าก้าวนู่นครับทางด้านนู้น ไปวนไล่คูกันกับเจ้าก้าวนู่นครับทางด้านนู้นแหละ แล้วสุดท้ายก็ ไม่โดนครับเหมือนดีดพะเนียด เห็นพะเนียดแล้วดีดแล้วสุดท้ายมีนกกระปูดเข้าก็เลยบินหนีครับ แล้วก็นู่นครับ บินมาเกาะทางด้านต้นทางด้านนู้นครับผม นู่นครับไล่สองก็ดึง มันลงมาครับนี่ครับ ถือว่านกต่อ3ตัวครับกว่าจะเอามันลงมาได้ครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาดูหน้าตากันใกล้ๆครับผม นี่ ครับหน้าตา หมึกเข้มอยู่นะครับผม และที่สำคัญนี้ครับ มีบัวแต้มครับผม นี่ครับคาม นี่หน้าตาครับ ดุจัดครับดุจริงๆนกตัวนี้ นี่ ไล่สู้นกต่อถึง3ตัวครับกว่าจะเอาลงมาได้ครับผม สุดท้ายก็โดนใน2เล่นงานจนได้ครับนี่ครับ นกถือว่า ตัวไซส์กลางนะครับไม่ได้เล็กมากครับนี่ครับ ดินจนขนหางหลุดหมดละ นกถ่ายขนนะครับผม นี่ หมาย2แต้มแรกที่ทองผาภูมิของวันนี้ในรอบ2 เดือนกว่าของเจ้าสองนะครับผมซึ่งไม่ได้มาต่อนกป่าสูงเมืองกาญนี่2 เดือนกว่า มันหยุดไม่ตรงกับเจ้าฮาร์ดครับผมไอ้สองก็ไม่ได้เล่น ป่าสูงเมืองกาญมา2 เดือนกว่าเหมือนกัน ก็จากการที่เอาขึ้นนะครับผม ยังเล่นไม่เต็มที่นะครับผมรู้เลยว่า ยังไม่เต็มร้อยครับยังไม่ปกติครับผมแต่ก็ยังเอามาได้ครับดึงเอามาจนได้ครับนกตัวนี้ครับผม ทองผาภูมิครับผมนกขึ้นเร็ว แล้วก็ ดีด้วยครับผมในบรรดานกที่เอาไปเลี้ยงนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเอาไปชำอีกหนึ่งตัวครับผมเด็ดๆอีกหนึ่งตัวครับนกสายดุ นกต่อ3ตัวโอ้จะได้มาครับผมนี่ <sighs> นึกว่าใจแห้วแล้วครับวันนี้ครับ เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ EP นี้ผมกับ เจ้าสองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ